สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ใครที่ยังสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ แล้วก็เรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการบูชาเทพเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะหัวข้อวันนี้มันจะตอบโจทย์หลายๆคนที่ยังไม่รู้เลยว่าควรจะบูชาอะไร
อืมใช่ค่ะ
และก็บางคนเนี่ยก็ยังไม่มีความเชื่อเลยว่าเทพประจำตัวของตัวเองเนี่ยเรามีจริงหรือเปล่า
อืม
หรือพูดภาษาชาวบ้านต้องบอกว่าเทวดาที่รักษาตัวเราเนี่ยมีจริงไหม
ค่ะ
ส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าในเรื่องนี้นะผมเชื่อสนิทใจเลยนะครับ เพราะว่าผมเองนะครับเห็นจากการที่ ได้ประสบการณ์จากเรื่องของการถูกได้รับการช่วยเหลือจากเทวดาประจำตัวเทพที่ดูแลตัวเองอยู่เนี่ย
ค่ะ
บ่อยครั้งมาก
อืม
แต่วันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณปฏิบัติธรรมจนได้ถึงเรื่องของ การได้ในเรื่องของเขาเรียกว่า คุณธรรมพิเศษแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของทิพย์จักขุญาณนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คุณจะสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ว่าสิ่งที่อยู่และดูแลตัวคุณนั้นคือใครและมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรและเราควรจะทำบุญด้วยอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ย้ำอีกทีนะครับว่าการทำบุญในสายของพรหมญาณนั้นจะไม่เน้นในเรื่องการทำบุญที่แปลกๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นไปถวายของที่มันเป็นเรื่องของไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ของดำไปถวายเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยต้องอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องที่ บางคนเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการบูชายักษ์ก็ไปถวายปลาสดๆเนื้อสดๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน จริงๆมันไม่ใช่
ค่ะ
ยกเว้นว่าคุณเป็นสายอีกสายหนึ่งนะ
ค่ะ
ในสายพุทธคุณเนี่ยเรื่องพวกนี้เราต้องดูในเรื่องเหตุผลก่อนนะฝนเพราะว่า
ค่ะ
สมมุติฝนอยากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณฝนไปฆ่าไก่สัก100 ตัวอย่างเงี้ยบาปหรือว่าได้บุญมากกว่า
โอ้โห <laughs> เพราะว่าฝนว่าน่าจะบาปเพราะท้าวเวสสุวรรณจริงๆท่านคือเป็นเทพที่ผดุงความยุติธรรม
ถูก
แล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย
กำลังจะบอกว่า ถูกฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเวลาคุณจะบูชาหรือศรัทธาอะไรเนี่ยกรุณาอยู่ในความเชื่อที่มีสติและศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาเสมอ
<laughs> อืม
ไม่ใช่ใครบอกให้ไปทำบุญด้วยอะไรก็ไปทำบุญด้วยสิ่งนั้น นะฮะมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็จะเห็นกระแสเนาะ
ค่ะ ใช่
ไปปล่อยปลาช่อนมั่งไปปล่อยเต่ามั่งซึ่งมันเป็นเรื่องไปปล่อยปลาดุกบ้างอะไรบ้างเนี่ยต้องดูด้วยว่ามันในแหล่งตรงนั้นเนี่ยสัตว์เหล่านั้นมันอยู่ได้ไหม มันเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันดับแรกก่อนทำความเข้าใจก่อนนะก่อนจะเข้าถึงเทพประจำวันเกิด ความเชื่อฝนรู้ไหมว่าความเชื่อของการที่คนเราเนี่ยมีเทพประจำตัวหรือเทวดารักษาเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยนะ แล้วอีกอย่างฝนก็อยากจะถามอาจารย์ว่าจริงๆคนเรามีพระพุทธศาสนาแล้วทำไมเรายังต้องบูชาเทพ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเพราะเรานับถือศาสนาไงเราต้อง
อืม
เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนแต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็มีหลักกาลามสูตรว่า
อืม ค่ะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่พระพุทธองค์สอนแต่ให้ไปพิสูจน์ว่ามีจริงหรือเปล่า
อืม อืม
คราวนี้มีคำสอนของพระพุทธเจ้าพูดอยู่เสมอว่า มนุษย์นะฮะสรรพสัตว์ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกเนี่ยไม่มีหรอกถ้าพูดตามกฎแห่งกรรมเนี่ย
อืม
ไม่มีสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตตนใดที่ไม่มีความผูกพันกันฉันพี่น้องมาแต่ก่อน
อืม
นั่นท่านพุทธเจ้าท่านยืนยันว่าคนเราเนี่ยเมื่อมีการเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดกฎแห่งกรรมถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนสัตว์
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะไม่มีความผูกพันกัน
อืม
ในภพในชาตินั้นๆกำลังจะบอกว่าสมมติชาตินี้นะครับเราเกิดมาชาตินี้เราเลี้ยงแมวแล้วก็ผูกพันกับแมว
ค่ะ ค่ะ
แมวตัวนี้วันหนึ่งตายไปไม่แน่หรอกเขาอาจจะเกิดมาเป็นลูกเราก็ได้เป็นหลานเราก็ได้
อืม อืม
เพราะมันความผูกพันกัน
ค่ะ
เช่นเดียวกันในอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนับต้องเรียกว่านับเป็นล้านชาติเราไม่รู้หรอกว่าฝนกับผมอาจจะเคยเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องมาก่อนก็ได้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีฝนเนี่ยอาจจะมีลูกฝนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นลูกในชาตินี้นะเขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เรามาก่อน
ค่ะ อืม
ในชาติไหนๆก็ไม่รู้
เขาถึงมาเกื้อกูลเราใช่ไหมอาจารย์
ถูกมันก็เลยเป็นเรื่องของการวนเวียนว่ายตายเกิดกันมาเนี่ยหลายภพหลายชาติ
อืม อืม
แต่ความสัมพันธ์ของคนเนี่ยที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยฝนมันไม่จำเป็นจะต้องว่าต้องเป็นมนุษย์เสมอไป
ค่ะ
บางครั้งพ่อแม่ คนรักที่เขาเสียชีวิตไปอย่างเช่นพ่อแม่ผมเสียไปแล้วเนี่ย
อืม
บางทีเขาเกิดในภพภูมิที่ดีและสามารถสงเคราะห์คนได้อย่างเช่นภพภูมิเทวดา
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพ่อแม่เรานี่แหละ ก็จะเป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาตัวเรา
อืม
นึกออกไหมฮะดังนั้นก็เราจะบอกคุณว่าถ้าคุณเชื่อในหลักของศาสนาพุทธเนี่ย จะบอกคุณว่าเทวดารักษาตัวของคุณหรือเทวดาที่คุณคอยปกปักรักษาดวงของคุณหรือชะตาชีวิตของคุณแล้วคอยช่วยเหลือให้คุณให้พ้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็คือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวสายเลือดเราหรือคนที่เคยผูกพันเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม
เราเข้าใจความหมายไหมฮะ
เข้าใจค่ะอาจารย์
ดังนั้นนะครับผมก็จะบอกว่าเทวดาประจำตัวหรือเทวดาที่รักษาตัวนั้น ไม่มีเลยที่บุคเทวดาองค์นั้นจะไม่มีความผูกพันกับคุณในชาติใดชาติหนึ่ง
อืม
คราวนี้ท่านมีหน้าที่อะไรท่านก็มีหน้าที่ในคอยปกปักรักษาช่วยเหลือคุณตามกำลังที่เขาช่วยได้
ค่ะ
แต่วิสัยของเทวดานั้น ถ้าคุณไม่เอ่ยปากไม่ร้องขอท่านก็ช่วยไม่ได้ ท่านจะไม่ยุ่งกับกรรมของมนุษย์
อืมอื ม
ดังนั้นนะครับบางครั้งเวลาคุณทำบุญทำกุศลเนี่ยคุณอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาปกปักรักษาคุณเทวดาที่ประจำตัวคุณเนี่ยขอท่านด้วยว่าขอให้ท่านเนี่ยคอยปกปักรักษาตัวเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ
อืม
ต่างๆพ้นภัยจากหมู่มารให้มีชีวิตการงานที่เจริญรุ่งเรืองการเงินการทองที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่ทำบุญเนี่ยจะบอกเลยว่าเทวดาท่านจะคอยช่วยเหลือตามวาระบุญเสมอ ฝนจะสังเกตว่าเวลาที่เราติดขัดไม่มีเรื่องเงินไม่มีเรื่องงานมันเหมือนมีอะไรมาช้อนมาช่วยเราด้วยตลอดเวลา
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าแรงบุญ
ค่ะ
บางครั้ง ก็จะเกิดอุบัติเหตุจะชนอยู่แล้ว
อืม
แต่มันทำไมมันอยู่ดีมันปุ๊บ มันไม่ชนอย่างเงี้ย
มันแคล้วคลาด
มันแคล้วคลาดดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าเทวดาท่านจะคอยช่วยอยู่เสมอ
อืม
นะฮะดังนั้นถ้าใครไม่เชื่อนะฮะต้องดูนะในหลักของศาสนาพุทธเนี่ย ตำนานของพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเกี่ยวพันกับเทวดาทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
พระพรหมเอ่ยนะฮะ ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เอที่มาดีดพิณให้พระพุทธเจ้าฟังอะไรต่างๆเป็นต้นพญานาคเอ่ยต่างๆรวมถึงนะฮะเทวดาที่ท่านคอยช่วยเหลือของตัวเราหรือดวงมนุษย์เราเนี่ยต้องบอกว่าท่านเองก็เปรียบเสมือนกับพ่อแม่บิดามารดาที่มีความสงเคราะห์เราตามกำลังสมควรที่จะช่วยได้ดังนั้นเมื่อคุณเข้าใจเรื่องของเทวดาประจำตัวแล้วนะผมจะเข้าอีกคอนเทนต์เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการบูชาเทพประจำวันเกิด
พญานาค ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการพูดถึงเทพประจำวันเกิดในเรื่องหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันพูดกันมายาวนาน
อืม
แต่ผมเชื่อว่า15 ปีเข้าปีที่16เนี่ยในศาสตร์ของไพ่พรหมญาณนี่แหละที่ สามารถเผยแพร่และบอกคนทั่วไปในประเทศนี้ให้เข้าใจถึงตำนานของเทวกำเนิด
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับเทพประจำวันเกิดทั้ง7วันจริงมันก็คือ8วัน9วันด้วยซ้ำไปคือพุธกลางคืนกับคนที่ไม่รู้วันเกิดคือพระเกศมงคล
อืม ค่ะ
ฉะนั้นในตำนานของเทวกำเนิดเนี่ยผมก็พูดอยู่สม่ำเสมอนะว่ามันเป็นตำนานที่เกิดจากความเชื่อของทาง ฮินดูหรือศาสนาฮินดูนั่นเองนะครับในตำนานเทวกำเนิดนั้นการเกิดของเทพทั้งหมดในเทพนพเก้าเนี่ยเทพประจำวันเกิดทั้ง9วันเนี่ย มันเป็นเรื่องของการถูกสร้างจากพระศิวะ
ค่ะ
ผู้สร้างนะฮะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยพระศิวะสร้างเอาสิงโตเนี่ยมาบดเป็นผงนะครับแล้วก็ ห่อด้วยผ้าสีแดง
ค่ะ
ร่ายมนตรามหาเวทและประพรมน้ำอมฤตเสกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาที่เรียกว่าเทพพระอาทิตย์
อืม
นึกออกไหมฮะ ฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระสุริยะเทพบุตรเนี่ยนะครับ จึงเป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์
อืม
คราวนี้จากตำนานเนี่ยเขาต้องบอกว่าเมื่อพระอาทิตย์เนี่ยนะครับถูกสร้างจากสิงโตนะครับมีกำลัง6ตัวเนี่ย ก็จะบอกเลยว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นนะครับการบูชาสิ่งอะไรนั้นจะต้องมีเรื่องของเลข6เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคนบูชาคนที่เกิดวันอาทิตย์และเมื่อบูชาพระสุริยะเทพหรือดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยหรือเทพพระอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะทำการทำอะไรที่เป็นกุศลเนี่ยควรจะตกท้ายด้วยเลข6เสมอเช่น คุณอยากจะสวดมนต์ก็ควรจะสวดมนต์ นะครับเอาทำบุญก่อนถ้าคุณจะทำบุญฝนคนวันอาทิตย์เนี่ยทำบุญก็ต้องทำด้วยเลข6เช่น6บาท
ค่ะ อ๋อ
อย่าทำ6สลึงนะไม่เต็มบาท
<laughs>
ทำเป็นเลข6บาท
อืม
จะสวดมนต์ไหว้พระก็ขอให้6สมมติจะสวดอิติปิโส
ก็หก
ก็6จบนะครับแต่
ค่ะ
หรือจะถวายของพระ เช่นต้องการถวายสังฆทาน
อืม
ข้าวก็ถวายสักข้าว6ถุงเนี่ยนะฮะมันจะเป็นกำลังที่ทำให้
ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์นั้นประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง
อืม
คราวนี้ในทางศาสนาพุทธนั้นการบูชาเทพพระอาทิตย์นั้น
ค่ะ
ฝนว่าควรบูชาด้วยอะไร
ของสีแดง
แสงสว่าง
เพราะเป็นเทพพระอาทิตย์
ถูกถ้าคุณต้องการที่จะชีวิตคุณสมมติคุณมีปัญหาชีวิตการเงินการงานความรักที่ย่ำแย่ผมแนะนำเลยนะ ไปถวายเทียน6เล่มแต่มันต้องใหญ่มากเอาตามกำลังทรัพย์นะ
ค่ะใช่
หรือหลอดไฟ6หลอด
อืมตะเกียงอย่างงี้
หรือตะเกียง
อืม
6ดวงหรือตะเกียงไม่อยากถวายตะเกียงเยอะแล้วไปถวายไปเติมน้ำมันตะเกียง 6ขวด
อืม ค่ะ
นะฮะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในชีวิตคุณได้
อืม
ฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะฮะทำบุญด้วยแสงสว่างดีที่สุดครับ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดอยากจะมีพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธจำตัวเองก็เป็นปางถวายเนตรนะครับอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะนี่คือเทพพระอาทิตย์ครับ ตามตำนานเทวกำเนิดเนี่ยพระศิวะนะครับได้เอาเทพธิดา15องค์หรือนางฟ้า 15องค์มาบดเป็นผงและห่อด้วยผ้าสีขาวหรือสีเหลืองนะครับเสกเป็นเทพพระจันทร์เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในวันจันทร์คนที่เกิดในวันจันทร์นั้นนะครับจึงเป็นตัวแทนของผู้หญิง15คน
ค่ะ
นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนที่เกิดในวันจันทร์นั้นนะครับในตำนานของโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าพระจันทเทพบุตรหรือเทพพระจันทร์ การที่เทพองค์นี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะฮะดังนั้นนะครับเวลาที่จะสวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆเนี่ย มันถูกสร้างจากผู้หญิง15องค์จึงมีเลข15เป็นเลขมงคลของตัวเอง
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคนวันจันทร์นะครับอยากจะทำบุญก็15บาท
อืม
นะฮะอยากจะถวายของถวายเช่นต้องการถวายข้าวสารอาหารแห้งก็15ชิ้น
ค่ะ
นึกออกไหมฮะเช่นเดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะทำบุญอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนชิ้นทั้ง15สวดมนต์ก็15บทก็ได้นะครับ
อืม
คุณอาจจะถวายของที่เกี่ยวข้องกับของสวยงาม
อืม
แต่บางคนถามอุ้ยอาจารย์ถวายอะไรให้กับวัดเนี่ยของสวยงามโอ้เยอะคุณอย่ามองว่าเป็นเรื่องของลิปสติกสิ
<chuckles> พวงมาลัยอย่างงี้ได้ไหมคะอาจารย์
พระไม่ใช้ พวงมาลัย
อืม
ผ้าไตรจีวรนะ
ใช่ ของเครื่อง
ผ้าไตรจีวรก็เป็นเครื่องนุ่งห่มของผู้หญิงถูกไหมฮะคือหมายว่าเสื้อผ้าไง
ใช่ค่ะ อา
การตัดเย็บที่เกิดจากหุ้นจากผู้หญิง
ความประณีต
ความปราณีตต่างๆอาหารยังได้เลยอาหารที่ผู้หญิงทำใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะของที่มันประดิษฐ์ประดอยหน่อย
ก็เป็นอาหารที่ปราณีต ถูกรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับวัดวาอารามที่สกปรก
อืม
คุณถวายแรงงานด้วยการไปกวาดเช็ดถูงานแม่บ้านไงผู้หญิงไง
กวาด อืมอาจารย์ทำให้เข้าใจง่าย
ก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ทำบุญในบางคนอาจารย์หนูไม่มีตังค์ทำบุญไม่ได้โอ้เป็นผมนะผมบอกเลยว่าสมัยก่อนผมไม่มีเงินเนี่ยผมไปล้างห้องส้วมทุกวัดที่มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม
อืม
เพราะงานอย่างนี้คนไม่ค่อยทำ
ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าการล้างห้องส้วมให้สะอาดให้คนอื่นได้ใช้พระเณรได้ใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าขัดในเรื่องของกิเลสของตัวเองเลย
อืม
เพราะคนเราเนี่ยจะมองว่าอุ๊ยห้องส้วมสิ่งสกปรกโสโครกไม่ทำหรอกเป็นงานต่ำ
อัตตาเนาะอาจารย์
ใช่แต่คุณหารู้ไหมว่าเมื่อคุณทำห้องส้วมให้สะอาดแห้งบริสุทธิ์สวยงามแล้วเนี่ยคนที่ใช้ต่อเขามีความสุขไง
ใช่
การให้ความสุขคนอื่นทำให้เรื่องที่มันเป็นเรื่องแย่ๆกับเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยชีวิตคุณก็จะดีอย่าง
ค่ะ
มหาศาล
ค่ะ
ในเคล็ดลับของการเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะมีงานเกินการเงินการงานที่ดีนะ เขาจะบอกไปล้างส้วมวัด จริงๆมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเทพจันทร์นะหรือคนที่เกิดวันจันทร์หรือคนที่อยากจะเป็นเกิดวันจันทร์อยู่แล้วอยากจะทำให้ชีวิตตัวเองรุ่งเรืองและเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะ ถวายสิ่งสวยงามครับ
ค่ะ
นะฮะเข้าใจความหมายที่ผมพูดเนาะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องโอ้โห
เคลียร์เลยอาจารย์
ซื้อแบบรถเบนซ์ถวายท่านนึกออกไหมไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ
<laughs> อันนั้นเราน่าจะได้ทุกข์มากกว่าได้บุญนะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ไม่จำเป็นนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจเช่นเดียวกับพระพุทธรูปที่เป็นพระประจำองค์ของตัวเองรู้อยู่แล้วนะครับก็คือพระปางห้ามสมุทร
อืม ค่ะ
นะครับตามตำนานของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ พระอังคารหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระภุมมเทพบุตร หรือเทพพระอังคารนั่นเองตามตำนานเทวกำเนิดนะครับถูกสร้างจากการที่พระศิวะเอาควายนะฮะ 8ตัวมาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีชมพูเสกเป็นเทพพระอังคารดูแลคนที่เกิดในวันอังคาร
ค่ะ
หรือเรียกว่าพระภุมมเทพบุตรก็ได้
ค่ะ
คนที่เกิดในวันอังคารนี่นะครับต้องบอกว่าโดยดาวดวงดาวของเขาเป็นดาวที่แข็งเป็นดาวนักรบเป็นดาวแห่งสงคราม ดังนั้นนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่า เวลาที่จะทำบุญทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยควรจะเน้นในเรื่องของการทำบุญด้วยกำลังของการสร้างจากควาย8ตัว
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าถวายควาย8ตัวนะ หมายความว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเลข8เป็นเลขมงคลของคุณเช่น
<laughs> ค่ะ
ทำบุญ8บาท
อืม
สวดมนต์ไหว้พระ8จบ นะครับหรือแม้แต่การถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายของเทพต่างๆถวายของพระก็8ชิ้น
ค่ะ อืม
อันนี้นะฮะจะเป็นกำลังของตัวเอง ที่สำคัญนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย ถ้าจะทำบุญ ให้กับตัวเองและดวงเสริมดวงตัวเองเนี่ยเน้นเลยนะครับทำบุญให้กับแผ่นดินและพระศาสนา
อืม
เช่นทำบุญให้กับแผ่นดินคือ สมมุตินะฮะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขามีปัญหาทหารเขามีปัญหาส่งปัจจัยส่งอะไรไปช่วยเขาเห็นไหมฮะช่วยเหลือของแผ่นดิน
อืม
มีภัยพิบัติต่างๆตรงไหน
ค่ะ
ช่วยประชาชนของแผ่นดิน
อืม
อันนี้ก็ทำได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญให้ศาสนาที่เกี่ยวข้องกับดิน
ค่ะ
หมายความว่าอะไรเช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
อืม
เพราะพระอังคารเป็นดาวก่อสร้างดาวนักรบ
ถวายที่ดินที่แบบร่วมบุญกันค่ะ
ถวายที่ดินนะฮะหรือ วัดเนี่ยถวายแรงงานก็ได้นะครับเพราะควายนี่หมายถึงแรงงานกสิกรรมการเกษตรการใช้แรงงานต่างๆวัดต้องการ
อืม ค่ะ อืม
กำลังจะทำโบสถ์อยู่ไม่มีแรงงานเราไปช่วยกวาดวัตถุไปช่วยกันก่อสร้าง
ค่ะ อืม
ผสมดินผสมทรายต่างๆเป็นกำลังของพระอังคารหมดฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าการทำบุญมันจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเดียว
ค่ะ อืม
มันใช้ในเรื่องของแรงกายและความศรัทธาด้วยก็ได้นะครับคนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะครับสิ่งที่จะแนะนำนอกจากการทำบุญด้วยแผ่นดินนะทำบุญให้กับศาสนาแผ่นดินแล้วเนี่ย
ค่ะ
แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากเขาเป็นเทพของวันอังคารเนี่ย เป็นดาวของนักรบเขาจะมีวิบากกรรมเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สิ่งที่จะเสริมดวงของคุณให้เจริญรุ่งเรืองอย่างนะ พยายามนะครับปล่อยชีวิตสัตว์ และทำบุญกับสิ่งที่ใกล้จะเสียชีวิตอย่างเช่น
ไทยโคกระบือ
โรงพยาบาลถ่ายชีวิตโคกระบือปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับหรือบริจาคให้กับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนไข้อนาถายากจนอย่างเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นการต่ออายุตัวเองนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระพุทธรูปที่แนะนำให้บูชารู้อยู่แล้วนะครับคือปางสายญาตินั่นเองนะครับ
ค่ะ
คนที่เกิดในวันพุธนะครับหรือพระวุฒเทพบุตรนะครับหรือเทพพุทธนั่นเองคนที่เกิดในวันพุธนั้นถูกสร้างจากช้าง17เชือกนะครับพระศิวะเนี่ยเอาช้าง17เชือกมาบดแล้วห่อด้วยผ้าสีเขียวเสกเป็นเทพพุทธนะดูแลคนที่เกิดในวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะครับจึงเป็นตัวแทนของเทพแห่งวาจาการค้าและพาณิชย์นะฮะคนที่เกิดในวันพุธนะครับมีกำลังอยู่17ฝนจะได้พูดถึงเรื่องกำลัง17คืออะไร
ค่ะ
กำลัง17นี่หมายความว่าคนวันพุธนั้นถ้าเกิดทำอะไรที่อย่างคนวันพุธแล้วเกิด17ด้วยอย่างเงี้ยเขาจะทำงานทำการอะไรก็จะประสบความสำเร็จมาก
อืม ใช่ค่ะ
เพราะเขาถือว่าเป็นวันที่กำลังเขาสมบูรณ์
อืมเหมือนเสริมเขา
เช่นเดียวกันถ้าเกิดอยากจะทำบุญทำกุศลเนี่ยคนวันพุธก็ควรจะทำด้วยกำลัง17ถวายเงิน17บาท
ค่ะ
ถวายของ17ชิ้นนึกออกไหมฮะหรือถ้าเกิดอยากจะสวดมนต์นะประจำวันพุธก็
17จบ
17จบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่คนที่เกิดในวันพุธนั้นจริงๆแล้วนะครับเมื่อถูกสร้างจากช้างและเป็นเทพแห่งวาจาและการค้าและพาณิชย์นะฮะ ผมก็จะบอกว่าคนที่เกิดวันพุธนั้นถ้าอยากจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณควรที่จะ ทำในเรื่องของบุญกุศลที่เกี่ยวข้องกับคำพูด
อืม
นั่นคือธรรมทานนั่นเอง
อืม
คุณอาจจะพิมพ์หนังสือสวดมนต์นะครับชักชวนคนมาทำความดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมชวนคนทำทานทำบุญ
ค่ะ
เป็นโคศกอย่างเงี้ยนึกออกไหมเป็นสะพานบุญอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำ
เหมือนสะพานบุญ ค่ะ อืม
จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมาก
อืม
แต่บางคนบอกอาจารย์หนูพูดไม่เก่งไม่เป็นไร วัดต้องการในสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องเครื่องเสียง
ค่ะ
ฮะเครื่องเสียงหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับ
เสีย
การเผยแพร่ธรรมะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรา
อืม
หนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะอะไรพวกนี้
ค่ะ
คุณสามารถทำได้หมดเลยนะมันเป็นบุญที่ทุกคนทำได้
อืม
สำหรับคนเกิดวันพุธนะครับจะทำให้ดวงคุณนั้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เช่นเดียวกับพระที่ควรจะนำมาบูชาก็คือพระปางอุ้มบาท
ค่ะ
ซึ่งเป็นปางประจำวันเกิดของคนวันพุธนั่นเองนะครับ วันพฤหัสบดีนั้นตามตำนานเทวกำเนิดเนี่ยถูกสร้างจากการที่พระศิวะเอา ฤาษีหรือผู้คงแก่เรียน19องค์มาบดเป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีส้มนะฮะเสกเป็นเทพพระหัสบดีดูแลคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี
อืม
หรือเรียกว่าพระคุรุเทพบุตรคุรุคือครูนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ พระหัสบดีเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของฝ่ายเทวดาทั้งหลายนะครับดังนั้นกำลัง19องค์ที่เอาฤาษีมารวมตัวกันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของการทำบุญด้วยสิ่งของ19ชิ้น
อืม อืม
สวดมนต์19บท หรือการทำบุญ19บาท
เลขบรมครู
เป็นเลขของตัวเอง
ค่ะ
ที่จะทำให้ดวงตัวเองนั้นเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ
อืม
เช่นเดียวกันนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าอยากจะทำบุญ
ค่ะ
สร้างกุศลให้กับตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองฝนว่าควรทำอะไรดีฮะ
ก็ต้อง
มีความกตัญญูต่อ
ใช่ค่ะ
บิดามารดาก็คือครูบาอาจารย์คนแรกของเราใช่ไหม
สูงสุดแล้ว
พ่อแม่เนี่ยคือครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดของเราแล้ว
ค่ะ
รองลงมาก็ครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ให้วิชาให้สรรพสิ่งให้ชีวิตให้เรื่องของการทำมาหากินอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ และมีความกตัญญูกับผู้ มีพระคุณกับเราทั้งหลาย
ค่ะ
อันนี้คือความกตัญญูเนี่ยถือว่าเป็นการต้องเสียตังค์ไหม
ไม่ต้องอะค่ะอาจารย์
ไม่ต้องเลยครับการคือพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ต้องการเงินจากเรา
ดูแลเขา
เขาต้องการให้เราเป็นคนดีดูแลเขาได้ในระดับหนึ่งดูแลตัวเองให้ได้
อืม
อย่าสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่เนี่ยเขาก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ
เราเป็นคนที่ดีกับพ่อแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินท่านก็มีความสุขแล้วนะ
อืม
ถ้าใครมีลูกเนี่ยจะเข้าใจ
อืม
ดังนั้นนะครับคนที่อยากจะมีดวงที่ดีคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ แนะนำว่าอย่าลืมเรื่องของบุญคุณของคน นะครับในเรื่องของการบูชาคุณของบิดามารดา
ค่ะ
นะครับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ
อืม
แต่อันนี้เป็นเรื่องของทางนามธรรม
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะทำบุญในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นรูปธรรม
ค่ะ
แนะนำเลยครับบริจาค โรงเรียนไหนที่ยากจน
อืม
การศึกษาเด็กคนไหนที่ไม่มีเงินเรียน
อืม
นึกออกไหมฮะหรือแม้แต่เรื่องของการเราอยากจะให้ความรู้ อยากจะให้ความรู้เป็นวิทยาทานอย่างสมมติว่าฝนเก่งเรื่องของโหราศาสตร์อยากจะสอนคนอื่นฟรีอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นธรรมทานเป็นวิทยาทาน
อืม
พูดง่ายๆคือให้ความรู้กับคนนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโอ้เราไม่มีความรู้อะไรเลยแต่เราเห็นว่าไอเนี้ยน่าสนใจโรงเรียนนี้มูลนิธินี้เขาสนใจเขาสอนเด็กตาบอดอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราอยากจะซื้ออักษรเบรลให้เขา อุปกรณ์เครื่องเสียงให้เขา
ไปอ่านนิทานให้น้องฟังก็ได้อย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย มันคือการทำบุญที่เสริมดวงกับคนวัดสบดีทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน
อืม
เห็นไหมฮะและคนวัดสบดีก็จะเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของอาชีพการงานสติปัญญาความรู้ความสามารถที่ สูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ เช่นเดียวกับการ บูชาพระนะครับพระพฤหัสบดีก็เป็นปางสมาธิ
ค่ะ
นะฮะอันนั้นก็เป็นพระประจำตัวของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นวันศุกร์นะฮะหรือพระสุกะเทพบุตรนะครับเป็นเทพประจำวัน
ค่ะ
ของคนที่เรียกว่าเป็นดาวแห่งศิลปะศิลปินวงการบันเทิงนะครับดาวศุกร์นั้นตามตำนานนะครับเป็นเรื่องของการที่พระศิวะเอาสร้างจากการที่เอา วัว 21 ตัวบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเสกเป็นเทพศุกร์ขึ้นมา ดังนั้นเลขประจำตัวของคนวันศุกร์เนี่ยก็คือ 21 คุณควรจะสวดมนต์
ค่ะ
21 จบ
อืม
คุณควรจะทำบุญ 21 บาทคุณควรจะถวายของ 21 ชิ้นเป็นตามกำลังวันเกิดตัวเองนะฮะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากท่านเป็นเทพแห่งศิลปะดนตรีความรักนะฮะแล้วก็เรื่องของความสุขความสวยงาม เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของฝ่ายโลกียะ ดังนั้นคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับถ้าอยากจะทำบุญจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมเรียกว่าเป็นการทำบุญด้วยเรื่องของความสุขดีกว่า เช่นการให้ความสุขกับคนอื่นการเผยแพร่ธรรมะอภัยทานอย่างเงี้ยโหเป็นทานเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
หรือการทำให้คนอื่นมีความสุข เช่นเราไปวัดเราเห็นว่าเอ้ยวัดนี้หลังคารั่วเราไปทำหลังคา เอ๊ะเรารู้สึกว่าวัดนี้ทางเข้าไม่ มันลำบากพระเดินลำบากเอาเราไปถมที่ให้
อืม
ไปกวาดลานวัดให้สะอาดสะอ้านอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความสุขในวัด
ค่ะ
ในบริเวณที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยผมถือว่าเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินมากมายมหาศาล แต่ในทางรูปธรรมนั้นถ้าเกิดคนวันศุกร์อยากจะทำบุญนะฮะต้องบอกว่าให้ทำบุญด้วยคล้ายๆวันจันทร์เลย
อืม
ข้าวของสวยงามที่เป็นเรื่องของฝีมือ
ค่ะ
เช่นจิตรกรรมฝาผนังเราเห็นวัดนี้เอ๊ยยังไม่มีจิตรกรรมฝาผนังเลยอยากไปทำให้
ค่ะ
เราเห็นวัดนี้ลวดลายยังไม่สวยเลย พระประธานยังไม่มีฐานชุกชี พญานาคยังไม่ได้ปั้นคืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความสวยงามในวัด ในศาสนสถานที่คุณไปทำเถอะ สร้างพระพุทธรูปยังได้เลย
ค่ะ
มันจะทำให้ได้บุญและถูกจริตและส่งเสริมให้ดวงของคุณนั้นเจริญรุ่งเรือง สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์หรือเทพพระศุกร์นั่นเองนะครับ วันเสาร์นะครับคือพระสุระเทพบุตรนะฮะเทพประจำวันเสาร์นั้นนะครับถูกสร้างจากการพระศิวะเนี่ยเอา เสือนะครับ10 ตัวบดเป็นผงนะฮะแล้วห่อด้วยผ้าสีดำหรือสีม่วงเสกเป็นเทพพระเสาร์ดูแลคนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทพแห่งความเศร้าความทุกข์ทนทรมาน ดังนั้นกำลังของเขานี่คือกำลัง10คุณจะทำอะไรก็ตามนะฮะคุณจะต้องสวดมนต์10 จบทำบุญ10 บาทนะฮะหรือแม้แต่ถวายสิ่งของก็10 ชิ้น
ค่ะ
แต่คนวันเสาร์นั้นนะครับถ้าอยากจะทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณจะต้องทำอะไรที่มันเป็นเรื่องทำให้เกิดความสุขกับชีวิตไม่ใช่เกิดความเศร้า หรือจะทำบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับการคลายทุกข์ของคนอื่นก็ได้นะ
ค่ะ
เช่นอะไรฮะ บริจาคโลงศพ ทำเมน นึกออกไหมฮะอันนี้มันคลายความเศร้าของคนอื่นใช่ไหมฮะ หรือแม้แต่เรื่องของการช่วยคนที่กำลังจะเจ็บป่วยรุนแรง
ค่ะ
นะครับคนไข้อนาถาอะไรต่างๆเป็นต้น นะฮะ
โรงพยาบาลสงฆ์งี้ก็ได้นะ
โรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ
ค่ะ
หรือพวกมูลนิธิต่างๆก็ทำได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญนะครับคนวันเสาร์เองเนี่ยถ้าอยากให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าคนวันเสาร์เนี่ยจะต้องปฏิบัติธรรมฝน
อืม
กรรมฐานเลยฮะเพราะโดยพื้นฐานเนี่ย
เหมือนอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะโดยพื้นฐานคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่อมทุกข์
อืม
วิตกจริตคิดมากและมีความเศร้าอยู่ตลอดเวลา การประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำให้เรามีจิตใจที่ผ่องแผ้วมีความสุขความสบายกายสบายใจมันจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายและมีความสุขฉะนั้นสิ่งที่ดีนะเมื่อทุกข์มากความสุขนั้นจะทำให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เช่นเดียวกันกับการบูชาพระก็ปรางนาคปกนะครับนี่คือเทพพระเสาร์นะครับ เราจะพูดถึงคนที่เกิดอีกวันหนึ่งคือวันที่ไม่มีวันเกิด
ที่จำไม่ได้
จำไม่ได้ หรือเกิดต่างประเทศไม่ได้สนใจกับโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ
หรือคนที่พ่อแม่จำวันเกิดผิดไม่ได้จดวันเกิดเลยรู้แต่พ.ศ.เกิดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีในศาสตร์ของพรหมญาณต้องบอกว่ามันมีตัวแทนเหมือนกันนะฮะที่เป็นการบูชาเทพก็คือพระเกศมงคลเป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนคือเลข 9ดังนั้นเลข9เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนในเรื่องของเทวดาที่ปกปักรักษาคนดีทั่วไปนั่นเอง
เก้า อืม
ดังนั้นใครที่ไม่มีวันเกิดไม่รู้วันเกิดวันเกิดไม่ชัดเจนเนี่ยผมแนะนำว่าให้บูชาพระเกศมงคล หรือบูชาเทพที่เรียกว่าเป็นเทพประจำตัวเองนั่นแหละเป็นสัญลักษณ์นะครับการบูชาพระเกศมงคลนั้นนะครับก็สามารถ
ค่ะ
ทำบุญด้วยเงิน9บาท สวดมนต์9จบสิ่งของ9ชิ้น นะฮะหรือบูชาเทวดาเทพนะที่พระพุทธเจ้าที่เป็นปางทรงเครื่องจักรพรรดิ
ค่ะ
เช่น พระแก้วมรกต ปางฤดูร้อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
นี่คือความหมายของคนที่ไม่รู้วันเกิดจริงๆ
ค่ะ
ในสายพรหมญาณก็จะถือว่าเป็นคนที่เกิดในวันที่เรียกว่าเป็นพระเกศมงคลคุ้มครองนั่นเองนะครับ นี่คือการบูชาเทพประจำตัวและเทพประจำวันเกิด ให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ